สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับฮานอยนะครับวันที่ วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับแต่วันนี้มาดูผลออกกันก่อนนะครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับ ครับแนวทางนะครับก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจากศูนย์ถึงเก้าคัดได้เลยอยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไรเป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูฮานอยพิเศษผลออก <coughs> เจ็ดสี่แปดแปดแปด นะครับ เจ็ดสี่แปด แล้วก็ออกแปดแปดผมเสียดายสามตัววันนี้ สี่กับเจ็ดมาด้วยกัน ฮานอยพิเศษนะครับ กลับมาดูปกติก่อนเนาะเดี๋ยวผม ให้ดูอธิบายให้ให้ ให้สมาชิกทุกท่านได้ทราบเนาะนะครับก็มาดูผลออกก่อน ปกติห้าสองเก้า สามเก้า เฉียดไปแต้มหนึ่งไม่สามศูนย์ออกสามเก้าศูนย์สาม ส่วน วี ไอ พี ออกแปดสามเก้า เก้าสอง ออกตัวเดียวกันเลยนะครับ วี ไอ พี กับ ปกติแต่สลับตำแหน่งกันเท่านั้นเองนะครับ มาดูฮานอยพิเศษอ๋อไก่นำสี่ไปวิ่งไปลูดนะครับก็ถือว่าเข้าเนาะนะครับมาสี่แปดเต็มๆเลยตัวเจาะ นะครับส่วนเลขเจ็ดเข้าวิ่งอย่างเดียวนะครับ สามตัวผิดแต้มเดียวนะครับเป็นเลขเจ็ดนะครับ ผมจับไปที่หนึ่งสี่แปดนะครับ กลับไปกันต่อที่ฮานอยปกตินะครับปกติก็เน้นที่เลขศูนย์นะครับเลขศูนย์ไม่มานะครับมาที่ เลขสามตัวที่ผมไม่ได้เน้นนะครับก็คือสามนะครับ ไม่มีเลขเก้าเนาะเจาะอย่างนี้ก็ไม่เข้านะครับ <coughs> กลับต่อที่ vip นะครับ vip ออกแปดสามเก้าเก้าหนึ่ง ก็ ขอไปกับเก้าสอง เข้าที่เลขแปดนะครับวิ่งอย่างเดียวนะครับส่วนตัวที่ผมให้เน้นให้ไม่เข้านะครับ ก็เจาะให้ที่เก้าหนึ่งมีตัวประกบอยู่มันออกเก้าสอง วันนี้ผม โดนเลขสองเล่นงาน <laughs> จับสองเก้าตั้งแต่ น่าจะเป็นตั้งแต่ เอช ดี แล้วเนาะนะครับ ไอทีวีนะครับทีวี เนี่ยสองเก้าสองเก้าวันนี้สองเก้ามาเกือบมามาเยอะมากเลยนะครับ กลับมาดูแต้มรวมนะครับใครนำไปวิ่งไปรูดนะครับฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเข้าที่เลขหกนะครับ เลขหกตัวเดียวเลยนะครับ จิตเขาวิ่งกาเข้ารูดนะครับเลขหก นะครับจิตออกหกห้าเก้าสองศูนย์นะครับส่วนกาชาดออกหนึ่งแปดหกศูนย์ศูนย์นะครับ มาดู สามน้อยของเรานะครับพิเศษปกติแล้วก็ vip นะครับ <coughs> พิเศษนะครับมีไหมครับสี่กับหกก็มีเลขสี่เนาะเข้าสี่วิ่งโลดนะครับแต้มรวม ท่านที่ใช้แต้มรวมนะครับเข้าสี่วิ่งโลด ส่วนปกติ หกกับ สี่มีไหม หกไม่มีเนาะแต่เป็นเลขเก้ากับหัวก็ถือว่าไม่เข้านะครับ ให้หกมาเก้าเห็นไหม ส่วนตัวนี้ก็ไม่มีนะครับ หกกับสี่นะครับหลุดวันนี้แนวทางหลุดเหมือนเมื่อวานนี้เลยเนาะนะครับส่วนแต้มรวมก็เข้าพิเศษอย่างเดียวนะครับ เข้าพิเศษกับ มาแต่ยังถ้าใครเล่นจิตกาก็ได้หลุดกาเนาะเข้าวิ่งจิตนะครับ จะถือว่าแต้มรวมเข้าอันเดียวเนาะเข้าพิเศษและตัวเจาะด้วยเน้นๆด้วยเนาะวันนี้ถ้าใครได้เล่นตัวนี้นะเต็มๆเลยนะครับ เรามาดูชุดวินชุดวิน สี่เจ็ดมีนะครับแต่ว่าไปอยู่ด้านหน้าไม่มีเลขแปด นะครับไม่มีเลขแปด สองเก้าก็ไม่มี สามเก้าก็มีแต่เลขสามกับเลขหกกับหัวนะครับเลขหกตัวนี้มันกลับหัวมันก็เลยไม่เข้าเลยนะครับ ก็มันมีสามเก้า สามหกไอ้เก้าเนาะเนี่ยก็ตัวเดียวกันแต่ว่ามันเป็นเลขเก้านะเมื่อไร มีโอกาสได้ลุ้น นะครับ แต่ตอนนี้ก็ถือว่าแนวทางชุดวินของผมหลุดหมดเลยนะครับ ไม่เข้า ครับก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางฮานอยนะครับ วันที่ยี่สิบสี่ นะครับแนวทางหลุดนะผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ครับก็มาตามกันต่อนะครับวันที่ยี่สิบสี่ เดือนสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมต้นคลิปผมก็พูดไปแล้วเนาะนะครับแนวทางนะครับ ก็เป็นเพียงการคิด นะครับคำนวณวิเคราะห์ตัวเลขตัวนั้นนะครับไม่มีใครทราบว่าผลจะออกอะไรนะครับฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้ย่อมมีความเสี่ยงนะครับก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาดูฮานอยพิเศษวันนี้ ผมให้เลขเด่น เก้ากับสองนะครับ ก็เน้นที่เลขเก้านะครับเน้นที่เลขเก้า จับให้สามชุด เก้าหนึ่ง เก้าสอง แล้วก็เก้าสาม ส่วนสามตัวจับให้ชุดเดียวนะครับเจ็ด เก้าสอง นะครับเจ็ดเก้าสอง ก็จะเล่นเจ็ดเก้าหนึ่งหรือเจ็ดเก้าสามก็ได้นะครับ ผมจับเลขเก้าทีไรผมเสียวเลขหกทุกทีเลยนะครับ อะไรที่มันเป็นห้าสิบห้าสิบนะครับเลขเก้ากับเลขหกเนาะ เมื่อวานนี้หกมันไม่มาเลยนะครับ มาเก้าแทนวันนี้มันจะมาหรือเปล่า วันนี้เก้า เข้าแทบทุกอันเลยไหมเนี่ย อืมก็ระวังเลขหกกันไว้นะครับเลขหกมันยังไม่มาเลย จะเอาตัวเก่ามาออกหรือเปล่านะครับถ้าเอาตัวเก่ามาออกก็ระวังเลขหกเต็มที่เลยนะครับ แต่ท่านจะกลับไม่ต้องใช้ทั้งหมดก็ได้นะครับเลขหกก็จับตัวที่ผมเน้นก็ได้หกก็เก้าสองก็หกสองแค่นี้ก็พอนะครับ ไม่ต้องจับเยอะ กลับไปกันต่อที่ฮานอยปกติ เลขเด่นผมให้ที่ สองกับแปด กับเน้นในที่ เน้นในที่เลขสองนะครับ เดี๋ยวผมขอโทษแป๊บหนึ่งนะครับ ขอจับสี่ชุดนะครับสำหรับฮานอยปกตินะครับสองกับแปดขอผมขออนุญาตจับสี่ชุดเนาะก็จะเป็น จับมาที่สองศูนย์ สองเก้า แปดสามแล้วก็แปดสี่นะครับสี่ชุดส่วนสามตัว ผมจับไปแค่ชุดเดียวนะครับ เจ็ด แปดสาม หรือแปดสองก็ได้ครับ มันจำเป็นเลขเด่นมาด้วยกันหรือเปล่า จับไปแปดสามนะครับ ผมเน้นในที่เลขแปด ขอไปครับเมื่อกี้พูดผิดเนาะแล้วก็จะเล่นสองก็ได้นะครับ แต่แต่ใครชอบนะครับชอบแปดจับที่เลขแปดผมก็จับไปแล้วแปดสาม แปดสี่ชอบสองก็สองศูนย์ สองเก้านะครับ ไว้ที่ชุดนี้นะครับ สองเก้ากับแปดสาม ครับขออนุญาตจับสี่ชุดนะครับสำหรับปกติ ในทางของผมส่วนใหญ่นะครับบางทีก็จับสามตัวบางทีก็จับสี่ตัวนะครับไม่เกินนี้นะครับ กลับไปกันต่อที่ vip นะครับ เลขเด่น ผมให้ที่หนึ่งกับสอง กับเลขเด่นหนึ่งกับสอง ก็เน้นที่เลขหนึ่งนะครับจับสามชุด หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้านะครับส่วนสามตัวผมจับให้ ในชุดเดียวนะครับก็จะเป็น แปดหนึ่งห้า ตัวที่เน้นให้ก็คือหนึ่งห้าห้าหนึ่ง ครับก็จะรับแนวทางก็เอา ยังไม่จบแล้วผมง่วงนอนไปแล้วเนี่ย ตอนนี้ ผมเมินใหญ่แล้ว แต้มรวมผมยังไม่ลงเลยผมจะปิดคลิปแล้ว มาดูแต้มรวมนะครับแต้มรวม แต้มรวมสามน้อยนะครับแต้มรวมสามน้อย ผมไม่รูด ห้ากับเก้า นะครับห้ากับเก้า นี่ผมน่าจะเน้นในที่เลขเก้านะครับ เน้นในที่เลขเก้านะครับส่วน เลขเบิ้ล หกหก ห้าห้า แล้วก็เก้าเก้า ครับหกหกห้าห้าเก้าเก้านะครับเลขเบิ้ล ส่วนจุดวินก็เอาทั้งหมดไปรวมกันเลยนะครับเลขเด่นพิเศษเก้าสอง ปกติสองแปดเลขสองช้ำเอซ้ำนะครับเอามาแต่เลขแปด ส่วนเลข วี ไอ พี ก็ได้หนึ่งกับสองนะครับหนึ่งกับสองก็เอามาเฉพาะเลขหนึ่ง สองตัวนี้ก็ห้า กับเก้ามีเก้าก็ต้องติดหกไว้เนาะ นะครับก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับชุดวิน เต็มรวม เน้นที่เลขเก้านะครับ วันนี้ผมอยากจับวินให้ชุดหนึ่งนะครับของของปกติ แต่เลขมันหกตัวผมเลยไม่อยากจะจับให้ ผมจับให้ชุดเดียวนะครับสำหรับ วินฮานอยปกติเนาะส่วนใหญ่คนใช้กันเยอะนะครับสำหรับฮานอยปกติ ฮานอยปกติชุดวินผมให้ที่ สอง สาม สี่ แปด เก้านะครับ ชุดวิน สอง สาม สี่ แปด เก้านะครับใครจะนำไปวินก็ได้เนาะนะครับ จับไปแค่ฮานอยปกตินะครับ ก็มีเลขศูนย์อยู่นะครับแต่ผมตัดออกใครจะเอาก็เพิ่มเข้าไปได้นะครับหกตัว แต่ผมตัดเลขศูนย์ออก ใครจะเพิ่มเติมก็จะตัดเอเอาเข้าไปนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ กับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีในวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนสี่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้นะครับก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ